คนเลิศมากรถไฟฟ้าวิ่งเห็นไหมนี่นี่รถไฟฟ้าอยู่ตรงนี้เลย เดี๋ยวเราออกจากห้องโฮสเทล Baan Kun Mhor ดูที่นอนสิ นี่คือห้องเดี่ยวหรูหราอลังการมากทุกคนไม่อยากจะเซตนะฮะ บางคนชอบบอกว่าโฮสเทลเป็นแบบน่ากลัว เป็นห้องห้องรวมๆกันจะโดนข่มขืนอยู่กันหลายคนเตียงหนึ่งห้องหนึ่งมีสิบเตียงจริงๆกูจะบอกให้โฮสเทลดีๆอ่ะส่วนใหญ่ทุกที่ที่ไปมาสามที่นะตอนนี้มีในชีวิตเพิ่งไปโฮสเทลนี่เป็นที่ที่สามที่ดีเลิศอีกที่หนึ่งเลยเปรียบเทียบกันไม่ได้เพราะทำเลมันต่างกันห้องเลิศหรูแล้วก็มีห้องคงห้องครัวส่วนรวมมีห้องนอนส่วนตัวบางคนชอบบอกว่าเป็นห้องโฮสเทลจะเป็นเตียง bunk bed ไงแบบเมืองนอกฝรั่งนี่จะบอกเลยนะ bunk bed แบบนั้นที่นี่ก็มีจากห้องเดี่ยวก็มีจากทุกคนจ้ะนะฮะเปลี่ยนทัศนคตินะยะมาพักที่ดีๆนี่อยู่ใกล้รถไฟฟ้าเดินไปเกษตรก็ใกล้งานเกษตรแฟร์ช่วงนี้ไปเมเจอร์รัชโยธินก็ใกล้อะทุกคนเดี๋ยวเราไปจะไปเดินงานเกษตรแฟร์ไปคาเฟ่ในแถวๆนี้ดีกว่าไหมไปไหมทุกคนเดี๋ยวเราไปจะออกจากที่นี่เลยนะทุกคนเดินไปเลยนักท่องเที่ยวต้องเดินจ้านี่ฮะจะเป็นห้องห้องห้องเดียวห้องส่วนตัวห้องครัวมีหมดเลยนะทุกคนแบบเมืองนอกอะไฮโซเข้าใจไหมทุกคน เรากำลังเดินออกไปนะฮะเนี่ยทุกคนห้อง bunk bed ที่จะเป็นแบบต่างประเทศเห็นไหมจะเป็นเตียงรวมได้เพื่อนโอ้ยบางคนชอบนะพักแบบนี้ได้เพื่อนหน้าตาดีๆมาอยู่ด้วยกันได้มิตรภาพใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะอืมใช่จะได้มิตรภาพแบบเมืองนอกฝรั่งก็จะชอบแบบนี้ที่นี่จะมีรายเดือนด้วยนะทุกคนเพราะว่าอ๋อลูกค้าที่มาที่เนี่ยมีตลอดบางคนมาอยู่เป็นเดือนเลยทุกคนนี่ฮะเราจะเดินออกไปเลี้ยวซ้ายก็จะไปงานเกษตรแฟร์แล้วก็เลี้ยวขวาก็จะเป็นอ๋อเมเจอร์รัชโยธินเดินไปประมาณ สามสี่ร้อย เมตรจริงๆนะทุกคนอ๋อไม่ใช่อวยว่าใกล้นะจ๊ะ นี่โอ้ย นี่จ้า นี่จ้าทุกคน แอะโอ้ตายมีผู้ชายเดินผ่านทันทีเลยจ้ะทุกคนนี่คือเอ้ามีคลินิกนี่ไงที่บอกว่ามีคลินิกเป็นหมอฟันด้วยไงฮะเป็นแบบ เนี่ยทุกคน นะฮะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ เห็นไหมฮะเดินไปก็จะเป็นรถไฟฟ้าทันทีเลยเดี๋ยวเราไปทางนี้จ้ะทุกคนโอ้ย
รอบหน้านะตัวใครตัวมัน
พอไหมยัง เหรอ ฮันเดี๋ยวขากลับ ได้ไหม เตรียมใส่กล่องไว้เลยจะได้ ได้ไหมเดี๋ยวพี่มาสักกี่โมงเดี๋ยวพี่ไปจะไปคาเฟ่ในยูนี้ก่อน จ้ะ นะฮะ เดี๋ยวเราไปทานแกงใต้ก่อนดีไหมทุกคน ร้านเขาเพิ่งเปิดไง อันนี้ฉุยฉายเมื่อวานไงฮะก๋วยเตี๋ยวต้มยำแห้งนะฮะของกินเพียบจากทุกคน โอ้ยนี่คือเส้นพหลโยธินนะข้างหน้านี้ก็เป็นแยกเกษตรเลี้ยวซ้ายก็เป็นงามวงวานใครจะไปเดอะมอลล์นะฮะเราจะไปประตูหนึ่งเพราะตรงนั้นจะมีคาเฟ่อร่อยคาเฟ่ นะฮะ อยู่ในมหาลัยเกษตรเลยจ้ะ เนี่ยฮะรถไฟฟ้าวิ่งไปเห็นไหมฮะทุกคน ทุกคนเราเดินที่เรามาเกาหลีนะฮะเดี๋ยวเราก็อาจจะได้มามีเวลาเราจะมานั่งชิมอาหารเกาหลีกันฮันอินแชร์ค่ะอยู่ระหว่างก่อนจะถึงเอ่อแลบชาบูนะฮะเดินมาจากโฮสเทล Baan Kun Mhor เห็นไหมมีแต่ของกินดีๆแล้วมีคอนโดหรูนะฮะเดินทางสะดวกถึงบอกไงเป็นนักเดินทางไงฮะเราเป็นนักเดินทางต้องเดินบ้างนะฮะมันถึงจะได้เห็นเจอร้านดีๆเจอน้ำใจไมตรีการบริการที่ดีเราก็จะบอกต่อไงทุกคนถูกไหมอ่าโอกาสที่จะทำความดีในการบอกต่อนี่มันง่ายมากแล้วแต่ว่าเราจะจำถ้าจะจะทำไม่ทำอะฮะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเดินตรงไปเรื่อยๆก็จะเจอรถไฟฟ้าเสนาแล้วเห็นไหมฮะเนี่ยฮะเดินแป๊บเดียวเองพหลโยธินสี่สิบเอ็ดก็รถไฟฟ้าเสนาก็เดินไปอีกนิดนึงก็ชาบูแลบเดี๋ยวเราจะไปร้านใต้ผ่านร้านใต้ก็จะไปคาเฟ่ Art of Coffee ชื่อร้านคาเฟ่ Art of Coffee อยู่ในเอ่อมหาลัยเกษตรประตูหนึ่งทุกคน ระหว่างทางเดินอ่ะจริงๆเราก็จะเจอร้านโรตงโรตีชานงชานมหลายร้านนะแต่เราเข้าไปแล้วเราก็จะรู้สึกว่า เขามองด้วยสายตาแปลกๆเราก็จะอย่างเงี้ยเราจะไม่บอกต่อเราถือว่าบริการไม่ดีไม่ประทับใจเราจะเดินออกจากร้านเลยนะอ่าถ้าเกิดเราเข้าไปแล้วเรานั่งให้เรารู้สึกอึดอัดนะฮะพนักงานไม่น่ารักบางทีเจ้าของไม่รู้หรอกแต่พนักงานนะฮะมีผลต่อการบริการมากๆอันเนี้ยเราจะไม่บอกต่อ ทุกคนจะหาว่าเราใจร้ายเพราะว่าช่องของเราเนี่ยจะต้องแบบบริการดีมีน้ำใจไมตรีทักทายนะฮะโรงแรมไหนที่เราไปแล้วเราไม่ประทับใจเราจะไม่บอกนะทำเลไม่ดีเราก็ไม่บอกจ้ะเราจะไม่เข้าตั้งแต่แรกเลยนะฮะทุกคนฉะนั้นถึงบอกว่าช่องเราเนี่ยไม่ได้มาเล่นๆนะคะฉะนั้นแบบว่าห้าดาวสิบดาวเนี่ยไม่ได้ออกช่องของเรานี่เราก็ต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะนี่ นี่จ้า ถึงกินซ่าแล้วนะจ๊ะเมื่อกี้เราเลยร้านชาบูแลบใช่ไหมเลี้ยวซ้ายตรงเลยกรมพัฒนาที่ดินน่ะ นะฮะ เราลืมถ่ายเลยมัวแต่คุยนะฮะ แต่ชาบูแลบเนี่ยทุกคนต้องมานะจ๊ะ เดี๋ยวขากลับเราจะถ่ายให้อีกรอบหนึ่งจะได้รู้ว่าชาบูแลบอยู่ไม่ไกลจากเกษตรอยู่ไม่ไกลจากโฮสเทล Baan Kun Mor นะฮะทุกคนที่จากตลาดกินซ่า ที่มีแกงใต้อร่อยอยู่เจ้าหนึ่งแล้วข้าวมันไก่ก็แซ่บอยู่นะ นี่ไงทุกคนร้านใต้อร่อยมากตรงนี้ฮะสี่แยกเกษตรนะฮะเราจะข้ามไป งานเกษตรแฟร์เพื่อจะไปหาประตูหนึ่งคาเฟ่นะฮะคาเฟ่ Art of Coffee นะฮะ เราต้องหาจ้ะเพราะว่าได้ยินชื่อเสียงเรียงนามมามากเลยแต่แกงใต้พวกนี้เราต้องมาเพราะนี่หมดแล้ว หมดไวมากเห็นร้านแบบนี้นะอย่านึกว่าแบบร้านตามตลาดเล็กๆใหญ่ๆแบบเนี้ยจะหมดช้านะหมดไวนะฮะบางวันขายดีมากเพราะแกงใต้เลิศไงเห็นไหมเดินไม่ไกลจากโฮสเทลเรามีอาหารหลากหลายตั้งแต่อาหารญี่ปุ่นเกาหลีแล้วก็มาอาหารใต้แล้วเรากำลังจะไปคาเฟ่ในมอเกษตรประตูหนึ่งร้าน Art of Coffee จ้ะ อันนี้ปลากระทิงใช่ไหมคุณป้า
ปลาหลดค่ะปลาหลดค่ะค่ะกระทิงกระทิงมันจะลายค่ะ
ปลาหลดเหรออ๋อคล้ายๆปลากระทิงเนาะ อ๋อปลาหลดนะฮะปลาหลด
กระทิง อ่าปลาหลดปลาหลดค่ะ
โลเท่าไหร่คุณป้าปลาหลด
สองร้อยสี่สิบสองร้อยห้าสิบ
อ่าปลาหลดนะฮะเดี๋ยวข้ามฝั่งไปนู้นปลาหลดโลละสองร้อยห้าสิบจ้ะทุกคน เดี๋ยวข้ามไปฝั่งนู้นนะฮะเกษตรแฟร์จ้ะทุกคน เนี่ยฮะเราจะเดินข้ามสะพานลอยก็เข้าประตูเกษตรแฟร์เลยเดี๋ยวเราจะหาที่นั่งสอนออนไลน์วันนี้สอนออนไลน์สองชั่วโมงนะฮะ ก่อนที่จะไปเข้าคาเฟ่จ้ะ สอนออนไลน์ทุกคนจ้ะใครสนใจจะเรียนออนไลน์นะฮะ ติดต่อมาได้นะจ๊ะใครจะไปเรียนต่อเมืองนอกเมืองนาสอบ โทอิก ไอเอล โทเฟล ได้เลยนะฮะทุกคนเรียนแบบมีคุณภาพจริงนะฮะทุกคนนี่จากอุโมงค์เกษตร นี่ฮะเดินลงเข้ามาเลยจ้ะจากบันไดนะฮะเดินเข้ามานี่แล้วก็เลี้ยวเห็นไหมเข้าเกษตรแฟร์เลยทุกคนนี่จ้ะ แล้วเราก็จะเจอไมโลเนี่ยฮะที่บอกเป็นยาวๆเราจะมา เดี๋ยวเราจะมาเนี่ยนะฮะเป็นหลอดยาวๆเนี่ยจ้ะทุกคน เดี๋ยวนี้จะงานเกษตรเริ่มมาจากทุกคนจ้ะเริ่มคนเริ่มเดินแล้วจ้ะยิ่งช้ากว่านี้คนยิ่งแน่นนะฮะยังกับหนอนนะฮะทุกคน นี่มะม่วงเบาอีกแล้วทุกคนจ้ะใครสนใจมะม่วงเบาแช่อิ่มลอยแก้วนะฮะทักหลังไมค์มาได้นะคะราคาแบบ ถูกมากๆเพราะว่าทำเองไม่ผ่านนายหน้าจ้ะทุกคนที่บ้านมีสวนมะม่วงเบาจ้านี่จ้ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราโพสต์คลิปนี้ก่อนนะทุกคนนะเราจะเดินยาวไปนู่นนะถึงคาเฟ่แล้วเดี๋ยวเราเจอกันเดี๋ยวจะสอนออนไลน์ก่อนนะขอสอนออนไลน์สองชั่วโมงก่อนกันแล้วเจอกันนะจ๊ะ